เจนค่ะ มากับนุ่นแล้วมากับโบ นุ่นค่ะ ลา โบค่ะหนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วมากับเจน ลาลาลา มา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 ออกมาเต้น ลาลา ไป จำนง นุ่น โบนัส เฟรม นิว อลงกร ไป ให้คุณเต้นอยู่คนเดียวแหละพวกเนี้ย รู้หรอก สนุกสนานกันพอประมาณนะคะสวัสดีเด็กๆชั้นม.1 ของครูทุกคนนะลูกวันนี้ครูเปิดตัวด้วยเพลงเจนนุ่นโบนะคะเจนค่ะน้ำค่ะได้ไหมน้ำค่ะน้ำค่ะหนูชื่อน้ำมากับมาใครดีอะ มากับหมี มากับหมี แล้วก็มากับ แมวแมวน้ำ <laughs> ครูเปิดตัวด้วยเพลง นะคะเจนนุ่นโบนะคะทำไมถึงเปิดตัวด้วยเพลงนี้น่าจะเกี่ยวอะไรกับการเรียนของเราในวันนี้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนแนะนำตนเองค่ะการเขียนแนะนำตนเองเนี่ยหมายถึงการที่เราเขียนในสิ่งที่เราต้องการที่จะบอกคนที่อ่านหรือบอกคนที่ฟังเราอยู่นั่นเองค่ะทีนี้เพลงเจนนุ่นโบเนี่ย เป็นการเขียนไหมอาจจะไม่ใช่เป็นการเขียนนะคะแต่ก่อนที่เขาจะมาร้องเขาต้องเขียนก่อนแน่นอนค่ะลูก เป็นการเขียนคือเป็นการ present แนะนำตัวเองให้คนที่ฟังให้คนที่อ่านเนี่ยเข้าใจความเป็นตัวตนของเขาได้มากที่สุดนะคะนักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรนะคะจะทำให้คนที่ฟังและคนที่อ่าน เนี่ยรู้สึกว่าประทับใจในตัวของเราเราจะมีวิธีการยังไงนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จุดประสงค์ในการเรียนวันนี้ก่อนว่าเราควรที่จะรู้แล้วก็เข้าใจหลักการเขียนแนะนำตนเองหลังจากที่นักเรียนรู้แล้วก็เข้าใจหลักของการเขียนแนะนำตนเองแล้วเราก็เอาความรู้และความเข้าใจตรงนี้ไปเขียนแนะนำตัวเองให้น่าประทับใจนะคะ แต่ คำถามชวนคิด จำนง <laughs> โผล่มาได้ไงเนี่ยจำนงรีบตอบเลยนะคนเก่งของห้องเราอ่ะจำนงถามว่านักเรียนคิดว่าการแนะนำตนเองต้องระบุสิ่งใดบ้าง แทนตอบว่า ผมคิดว่าน่าจะบอกชื่อนามสกุลครับ เข้าท่าเข้าท่า ต่อไป ฟิลบอกว่า ผมคิดว่า น่าจะบอก สิ่งที่ชอบ ก็ถูกนะ ใช่เลยอ่ะถือว่าเธอฉลาดมากน่ารักน่ารักแถมฉลาดเนาะอ้าวมาดูซิว่าความหมายที่แท้จริงของการเขียนแนะนำตนเองเนี่ยโบนัสเขาบอกว่าไงเขาบอกครูว่างี้ ครูคะ การเขียนแนะนำตนเองเนี่ยมันก็คือการเขียนอย่างหนึ่งค่ะเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้บอกความเป็นตัวตนของเราค่ะ ปลื้มปริ่มน้ำตาจะไหลตอบได้ไงเนี่ย บอกอีกว่าการเขียนแนะนำตนเองแหละยังเป็นการเขียนที่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้จักเรามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะครูขา โอ้โหโบนัสครูน้ำตาจะไหล เรียนด้วยกันมาตั้งนานเธอตอบถูกวันนี้โอ้โหสุดยอดลูกนี้เรียนออนไลน์ตั้งนานแล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะต่อ หลังจากที่นักเรียนรู้จักความหมายของการเขียนแนะนำตัวเองแล้วมาดูซิว่าเราจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้คนเนี่ยประทับใจนะคะใน การเขียนแนะนำของเราเองหนึ่งก็คือการขึ้นต้นให้ประทับใจเมื่อสักครู่นี้นะคะต้นรายการเนี่ย ครูขึ้นต้นด้วยเพลงใช่ไหมคะเป็นเพลงประจำตัวเจนนุ่นโบอาจจะบ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณที่ชื่อเจนคนที่ชื่อนุ่นและคนที่ชื่อโบว่าเขาเนี่ยเป็นนักร้องร้องเพลงและเขาทำงานอยู่ที่ไหนนะคะชวนให้ทุกคนมาเต้นก็คือ ประทับใจนะคะสนุกสนานว่าเขาอาจจะเป็นคนร่าเริงอะไรประมาณนี้นะลูก ต่อไปนอกจากขึ้นด้วยบทเพลงแล้วถ้านักเรียนไม่ถนัดบทเพลงเราก็สามารถที่จะใช้กลอนก็ได้ลูกบทกลอนเนี่ยก็ทำให้ผู้อ่านรู้สึกแบบ มีความรู้นะคะนอกจากดูมีความรู้ในเรื่องของฉันทลักษณ์แล้วอาจจะ บ่งบอกความเป็นตัวตนว่าเราเป็นคนชื่นชอบการแต่งกลอนก็ได้นะคะ มีไหวพริบอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่งกลอนก็ได้นะคะหรืออาจจะบอกสิ่งที่เราชอบไปเลยว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรหนูก็สามารถที่จะเขียนลงไปในการขึ้นขออภัยลูกในการขึ้นต้นนะคะอ้าวนนท์เขาใช้ปากกาแท่งใหญ่นะคะเขียนลงไปว่าถ้าเป็นผมผมขอยกตัวอย่างการขึ้นต้นให้เพื่อนๆให้คุณครูประทับใจโดยการเขียนบทกลอนครับ สวัสดีผมนี้ชื่อว่านนท์ ชอบสับสนงานบ้างตามประสาแต่ตัวผมหน้าหล่อมีปัญญา ชอบอาสาทำงานช่วยโรงเรียน โอ้โห นนท์ปรบมือเก่งมาก นนท์เขาตั้งใจที่จะเขียนนะคะ ให้คุณครูให้เพื่อนๆและคนที่อ่าน ของการเขียนแนะนำตัวของเขาเนี่ย ประทับใจมากๆ ครูน้ำตาไหลแล้วเนี่ยร้องไห้ ซึ้ง นนท์เขียนแบบดีเวอร์นะหลังจากที่เราเขียนทำให้คนอื่นประทับใจแล้วนะคะในการเริ่มต้น 2 เรามาดูซิว่าข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ที่จะทำให้รู้เกี่ยวกับตัวของเรามากยิ่งขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง 1 ก็คือ ชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อเล่นหรืออาจจะเป็นฉายาต่างๆก็ได้ 2 วันเดือนปีที่เกิดนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วถ้าใครไม่รู้หนูก็ไปหยิบบัตรประชาชนมานะลูก แล้วก็มาดูว่าเราเกิดวันอะไร เดือนอะไร ปีอะไร แค่นี้ง่ายจบนะคะ ต่อไปภูมิลำเนานะคะ หรือที่อยู่ปัจจุบันหนูก็สามารถเขียนไปได้ว่าหนูเป็นคนพื้นที่ใดนะคะ เป็นคนเพชรบุรีนะคะ ที่อยู่ของหนูนะคะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ 92 หมู่ 2/4 อะไรอย่างเงี้ย ตำบล หนองชุมพล อะไรก็พูด ก็เขียนไปนะลูก รู้แล้วเราอยู่ที่ไหน4นะคะ สถานภาพทางครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัวหนูอาจจะเขียนไปว่าหนูอยู่กับใครนะคะ สมาชิกในครอบครัวของเรา มีใครบ้าง มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีน้องสาว1คนประมาณนี้เราก็เขียนไปนะคะ การศึกษา หนูศึกษาอยู่ในระดับใดนะคะ เช่นตอนนี้หนูกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนบ้านหนองชุมพล แบบนี้ก็ได้ นะคะ6นะคะ หนูก็ต้องเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ทำงานว่าบางคนนะพูดถึงเราไม่จำเป็นว่าเราจะมีประสบการณ์เพราะเรายังเรียนอยู่แค่ม.1 ใช่ไหมลูก หนูอาจจะเขียนประสบการณ์การท่องเที่ยวว่าเราเนี่ยเคยไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วบ้างนะคะ ไปเที่ยวออสเตรเลีย ไปเที่ยวฟิลิปปินส์นะคะ ไปเที่ยว ญี่ปุ่น อ๋อ อาจจะไม่เคยไป เพราะครูเองก็ไม่เคยไปนะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ดูเอาแต่ใน YouTube เนี่ย หนูอาจจะเขียนไอ้นี่ก็ได้ เคยไปเที่ยวเขาอีโก้นะ เคยไปเที่ยวทะเลหาดเจ้า ก็คือ เป็นประสบการณ์ว่าเราเคยไปท่องเที่ยวที่ไหน จังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะ 7สิ่งที่สนใจเป็นพิเศษว่าเราเนี่ย ทุกคนแหละเชื่อว่าต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราชื่นชอบ เช่นครูอาจจะชอบดูการ์ตูนใช่ไหม โตแล้วก็ชอบดูการ์ตูนได้ไม่ผิดหรอก หรืออาจจะ ชอบเลี้ยงวัว บางคนชอบเลี้ยงวัวครูเห็นไปเยี่ยมบ้านเนี่ยเจอบ่อยมากนะ หรืออาจจะมีสิ่งที่ชำนาญนะคะ ชำนาญก็คือมีความเชี่ยวชาญนะคะ เก่งในเรื่องนั้นๆ อาจจะ เย็บปักถักร้อยเราชำนาญมากนะคะอยู่บ้านเนี่ยช่วยแม่เย็บผ้าก็มีนะคะ หรืออาจจะเป็นงานอดิเรกที่นักเรียนทำยามว่างนะคะเช่นหนูอาจจะดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เกาหลีนะคะเป็นติ่งคนนั้นเป็นติ่งคนนี้ <laughs> รู้นะมีนเธอเนี่ยชอบมากงานอดิเรกของเธอฉันรู้ ต่อไป ข้อมูลอื่นๆนะคะของเราที่ต้องการให้ผู้อื่นทราบถ้านักเรียนมีอะไรที่อยากจะนำเสนอนะคะก็สามารถที่จะเขียนข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมไปได้นะคะเพื่อที่จะทำให้คนอ่านหรือคนที่ฟังเนี่ยรู้สึกประทับใจเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง หรือรู้เกี่ยวกับตัวเรา ข้อสุดท้ายก็คือข้อ3นะคะลูกการที่เราจะจบการเขียนให้สวยงามก็คือการลงท้ายให้ประทับใจนั่นเองขึ้นต้นประทับใจแล้วลงท้ายก็ต้องประทับใจเช่นเดียวกันนะคะอาจจะใช้คติประจำใจ นะคะ ไม่สูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องขยันอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นแนวเพลงที่เราชื่นชอบเราก็อาจจะเขียนไปว่า เราชื่นชอบเพลงท่อนไหนอะไรยังไงคือมันบ่งบอกอะค่ะแล้วมันทำให้เรา รู้สึก เป็นตัวของตัวเราคนอื่นอ่านแล้วก็จะเข้าใจตัวเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่คือตัวอย่างนะลูกครูมีตัวอย่างให้โดยมีอยู่ในใบความรู้ เดี๋ยวดูก่อนหน้าไหนเนี่ยมีไหม อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูหามาให้นักเรียนนะคะ เขาขึ้นด้วยบทกลอนสวัสดีครับผมนี้ชื่อว่าตรงไม่ได้หลงตัวเองมากเลยนะแค่ผมหล่อกว่าใครในโลกาแค่ฮาฮาอย่าเครียดซีเรียสเลย นี่เขาขึ้นต้นน่าประทับใจไหมลูกใช้บทกลอนเนี่ยใช้บทกลอนนะคะเนี่ย ไหนนี่ใช้บทกลอนเสร็จแล้ว เขาก็ขึ้นว่าสวัสดีครับผมชื่อคนดีอ้าว เด็กคนนี้ชื่อว่าคนดีมีวินัย โอ้โหชื่อจริงชื่อคนดีนามสกุลมีวินัยโอ้ my god ชื่อเล่นตรงโอ้โหชื่อเล่นตรงดีนะไม่ชื่อตรง ไม่งั้นเป็นคนซื่อตรงไปอีก อายุ13ปีเท่าเราไหมเท่ากันเลยแสดงว่าเป็นเพื่อนเราเนี่ยเกิดวันที่6กุมภาพันธ์นะคะ2549เป็นคนจังหวัดลพบุรีโดยกำเนิดคุณพ่อของผมชื่อประหยัดมีวินัยเป็นทันตแพทย์โอ้โหทันตแพทย์ก็คือหมอฟันใช่ไหมคะทันตะ และมีคลินิก และมีคลินิกเป็นของตัวเอง ส่วนคุณแม่นั้นเป็นแม่บ้านรักความสะอาด ทำอาหารอร่อย ท่านชื่อระเบียบมีวินัย โอ้โห ทั้งบ้านเลยเนี่ย ทั้งสอง ขออภัยนะลูก ทั้งสองท่านนั้นรักกัน มาเกือบ 30 ปีครูมองไม่ค่อยเห็นนะ ผมมีพี่ชายอีกหนึ่งคน ซึ่งตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ชื่อพี่ดุล นายสมดุลมีวินัย ผมเป็นคนขยัน รักสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย นี่เห็นไหมบอกความเป็นตัวเอง ตั้งใจเรียน มี ที่สำคัญ ผมหล่อเหมือนคุณพ่อ ตอนนี้ผมศึกษาอยู่ที่โรงเรียนลพบุรี ราชสมโภชตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ก็แค่นี้เป็นการแนะนำตัวบ่งบอกความเป็นเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยชื่ออะไร เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ อายุเท่าไหร่ พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร ทำงานอะไร มีพี่ชื่ออะไร เรียนอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วตบท้ายก็คือจบ ให้ประทับใจก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่รักสงบนะคะ ไม่ชอบความวุ่นวายก็คือบอกได้แหละเนาะ สามารถเขียนอะไรก็ตั้งใจเรียนนะคะ เราแล้วแถมหล่อด้วย เป็นไง เก่งมากเลย แค่นี้จบ นักเรียนน่าจะทำได้แล้วแหละ อย่าลืมนะคะ เราต้องเขียนให้ครบกระบวน ของหลักการเขียนแนะนำตนเอง โอ้ย ตายแล้วใครเนี่ย สวัสดี วรปัตรสวัสดีมีน สวัสดีเม สวัสดีเอเชีย โอ้ สี่คนอ้ายมาสี่คน สี่คนนี้มาเขียนแนะนำตัวเองกันนะคะ โอ้ย ฉันรอแล้วจ๊ะ รออยู่จ้ะ ทำมาบอกว่ามาเขียนแนะนำตัวเองกันนะจ๊ะ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู กิจกรรมหรรษานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลูกเขียนแนะนำตนเองตามหลักการเขียนแล้วก็ฝึกปฏิบัติแนะนำตนเองนะคะ หยิบใบงานขึ้นมาเลย เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังหนึ่ง ให้ฟังสักนิดหนึ่งเพลงอะไรดีอ่ะ เอาเป็นเพลง โฆษณาอีก ไม่เป็นไร รอแป๊บหนึ่งระหว่างนี้หนูก็หยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูซิว่าเราควรที่จะทำอะไร หยิบขึ้นมาด้วย
โยกซ้ายโยกขวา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 เดินเซ ดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิครับยืดอกยืดอกยืดอก ยืดอก ยืดอกดิครับยืดอกยืดอกก้มต่ำ
ก้มต่ำ
ต่ำก้มต่ำสิจ๊ะ
ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำอ่ะ
ก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำต่ำกว่านี้
พี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่จากหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
ฟังพอประมาณเดี๋ยวเธอไปเปิดฟังเองที่บ้านละกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนลงมือทำนะคะก็มาสรุปความรู้เกี่ยวกับการเขียนแนะนำตนเองสักเล็กน้อยเพื่อที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการที่เราจะเขียนแนะนำตัวเองนะลูกเรารู้แล้วว่าการเขียนแนะนำตัวเองก็คือเป็นการที่เราเนี่ยบอก ให้คนอื่นเขารู้ว่าเราเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราบ้านอยู่ไหนนะคะเกิดวันที่เท่าไหร่ก็คือแนะนำให้คนอื่นเขารู้จักเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะลูก การขึ้นต้นนะคะหลักการเขียนเราต้องขึ้นต้นให้เกิดความประทับใจโดยใช้บทกลอนหรือบทเพลงหรือสิ่งที่เราชอบนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะอธิบายข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเราให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลชื่อเล่นนะคะวันเดือนปีภูมิลำเนานะคะสถานภาพทางครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัวของเราการศึกษาว่าเราอยู่ที่เรียนอยู่ที่ไหนนะคะประสบการณ์ทำงานหรือการท่องเที่ยวก็ได้แล้วแต่เรานะคะแล้วก็สิ่งที่นักเรียนสนใจเป็นพิเศษหรือสิ่งที่นักเรียนชอบนะคะงานอดิเรกก็ได้ สุดท้ายก็คือข้อมูลอื่นๆของเราที่ต้องการให้ผู้อื่นทราบเราก็เขียนไปได้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรหน้าตาหล่อหน้าตาสวยเหมือนใคร การลงท้ายให้ประทับใจก็อาจจะจบด้วยการใช้คติประจำใจหรืออาจจะใช้เป็นแนวเพลงที่ชื่นชอบนอกจากนี้แล้วนะคะถ้าเป็นครูก็อาจจะจบด้วยบทกลอนนะคะหรืออาจจะจบเป็นท่อนเพลงสักเล็กน้อยที่เรารู้สึกว่ามันกินใจมันบ่งบอกความเป็นตัวเราให้มากที่สุดนั่นเอง หลังจากนี้นะคะคุณครูก็หวังว่าการเขียนแนะนำของนักเรียนเนี่ย จะดีขึ้น แล้วก็ เวลาที่ครูตรวจก็คิดว่าคงจะทำให้ครูประทับใจนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่น เกมกันนะคะโดยเดี๋ยวครูจะทำเป็นแบบทดสอบแล้วส่งลิงก์ไปให้นักเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะจ๊ะวันนี้ก็จบการนำเสนอการสอนแบบใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายทุกคนค่ะ